รู้ไหมครับว่า หาดทรายแก้วที่สัตหีบชลบุรีนั้น เต็มไปด้วยความงามและเรื่องราวสุดพิเศษที่หลายคนไม่รู้ หาดนี้อยู่ในเขตดูแลของหน่วยทหาร จึงมีการรักษาความปลอดภัยแน่นหนา นักท่องเที่ยวต้องผ่านจุดตรวจพิเศษ เสียค่าธรรมเนียม คนไทยเริ่มที่ ห้าสิบ บาท ส่วนต่างชาติถูกจำกัดเวลาไม่เกิน สิบเจ็ด นาฬิกา ที่นี่น้ำทะเลใสแจ๋ว หาดทรายขาว เงียบสงบ แตกต่างจากหาดนิยมทั่วไป ทำให้โดดเด่นสำหรับดำน้ำตื้นดูปะการังสีสันสดใส อีกทั้งยังพบลิงที่มาทักทายน่ารัก แต่ควรระวังปลอดภัย ที่นี่ยังเป็นพื้นที่ฝึกทหาร เคยเห็นเรือรบเคลื่อนผ่านจริง ๆ ในยามเช้าและเย็น ท่ามกลางเสียงทะเลกระซิบ ทำให้รู้สึกเสมือนห้องเรียนธรรมชาติ เต่าทะเลมาวางไข่ และมีการทำวิจัยฟื้นฟูระบบนิเวศ นอกจากนี้ยังมีประสบการณ์พักค้างคืนแบบบ้านพักรับรองริมหาด ต้องจองล่วงหน้า หาดทรายแก้วคือแหล่งเรียนรู้และอนุรักษ์ที่คนไทยไม่ควรพลาด เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ